โอเคก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะ ก็มาอยู่กับผมนะ MBTANK นะ คลิปนี้นะฮะผมจะมาบอกวิธีนะฮะเปลี่ยนภาพ HON ธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นภาพ HON แบบ 8 BIT นะครับ ก็ HON นะฮะได้ใส่โหมด 8 BIT ภาพเปลี่ยนภาพเป็น 8 BIT นะฮะไม่รู้ว่าใส่ตอนไหนนะ แต่ผมก็เพิ่งมารู้เนี่ยนะฮะก็เลยนำมาบอก คุณผู้ชมทุกท่านผู้ติดตามทุกท่านนะที่ติดตามมันอยู่นะครับ ก็เอาไว้เปลี่ยนนะเปลี่ยนอารมณ์การเล่นนะ มันจะ น่าสนุกขึ้นนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูภาพตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ โอเคก็มาดูวิธี เปิดโหมดกันโหมด 8 BIT กันนะฮะ เปลี่ยนภาพเป็น8 BIT นั่นเองนะครับ แหมลิ้นพันกัน นะฮะ ก็ไม่ยากครับ เริ่มแรกให้กด Ctrl 8 นะฮะ Ctrl F8 นั่นเอง กดไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่คำสั่งที่เอาไว้เปิดโหมด 8 BIT นี้นะฮะ ไว้ในใต้ description นะครับ ก็อย่าลืม copy กันไว้นะ โอเค ก็ copy นะฮะ เอามาใส่ปุ๊บ แล้วก็กด enter ฮะปุ๊บ โอเค ก็ถ้าใครขึ้นหนังสือตัวน้ำเงินนี้ก็น่าจะใช้ได้นะฮะ ถ้าบางคนไม่ขึ้นก็ให้รอแป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะ พอขึ้นมาปุ๊บเราก็น่าจะได้แล้ว แล้วก็กด Ctrl F8 ปิดไป เนี่ยก็จะกลายเป็นภาพ 8 BIT ที่เรียบร้อยแล้วฮะ โอเค ก็ไปลองกันเล่นกันได้นะฮะ ทุกอย่างก็จะเป็น 8 BIT หมดนะฮะ เนี่ย skill 8 BIT นะครับ <coughs> ฮะ ลอง Smackdown ดูสิ โอฮะ ก็เป็น 8 BIT นะ อย่างเป็น 8 BIT หมดนะครับ เหมือนเกมสมัยก่อนเลยนะ ชวนคิดถึงนะ นะครับ เนี่ย ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะ เพลินๆนะครับ มีเพื่อนก็บอกเพื่อนนะ มีใครบอกใครนะฮะ โอเค ส่วนวิธีปิดนั่นเองนะสำหรับใครที่เบื่อนะ เบื่อโหมดนี้แล้วก็ Ctrl F8 เหมือนเดิมนะครับ Copy คำสั่งเดิมนะฮะ เลื่อนไปตรงที่เลข 8 นะฮะ แล้วพิมพ์ แป๊บนึง โอเค พิมพ์ฮะ non นะครับ เป็นคำสั่งปิดนั่นเองนะครับ แค่เพิ่ม non เข้ามานั่นเอง แล้วก็ enter รอสักแป๊บ กด Ctrl F8 ปิดไปนะฮะ ก็จะกลับไปเหมือนเดิมนะฮะ นี่ก็จะกลับเป็นภาพฮอนปกติ นะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ มาแค่บอกวิธีนะฮะ ก็เอาไปลองกันเล่นกันได้นะ ผมว่าสนุกไปอีกแบบนะ เกียก็ขอขอบคุณที่รับชมนะฮะ โอเค บ๊ายบาย